ให้เขายอมให้เขาห้าล้านพอห้าล้านก็ก็ คือจบนะเขาก็ว่าจบ
เงินก้อนนี้ถูกใช้เป็นเหตุผลที่ไม่สามารถจ่ายเงินให้กลุ่มออมเงินบ้านซ้อปลาในภายหลัง ไม่นานจากนั้นตำรวจชุดปฏิบัติการเปิดเผยกับไทย พี บี เอส ภายหลังไม่พบหลักฐานเชื่อมโยงการกระทำผิดกับทรัพย์สินที่ยึดไปตรวจสอบจึงคืนทรัพย์สินทั้งหมดมีภาพถ่ายและลายเซ็นของกมลวรรณและสามีกำกับในเอกสาร ตำรวจอ้างว่าได้แนะให้นำทรัพย์สินไปฝากธนาคารเพื่อความปลอดภัยมีเจ้าหน้าที่ขับรถกระบะนำไปที่ธนาคาร เหตุการณ์นี้ปรากฏในภาพวงจรปิดบริเวณธนาคารกรุงไทยสาขาไซบุรี รถกระบะตำรวจที่ขับนำได้จอดด้านหน้าธนาคาร ส่วนรถของกมลวรรณและสามีที่ขับตามมาเลี้ยวเข้าลานจอดรถ ภาพจากกล้องธนาคารบันทึกภาพรถของกมลวรรณไม่มีใครเดินออกจากรถก่อนจะขับออกไปในสิบนาทีให้หลัง ไม่ปรากฏภาพกมลวรรณหรือสามีเข้าทำธุรกรรมในธนาคาร ตำรวจเปิดเผยกับไทย พี บี เอส ถึงบัญชีธนาคารกรุงไทยหนึ่งในหกบัญชีของกมลวรรณที่ถูกตรวจสอบเส้นทางการเงินภายหลังพบการโอนเงินเข้าออกมากผิดปกติ เพียงบัญชีเดียวพบเงินหมุนเวียนกว่า สองร้อยแปดสิบสาม ล้านบาท หลายเดือนพบเงินโอนเข้าบัญชีมากกว่า ยี่สิบ ล้านบาท เฉพาะเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบเงินโอนเข้าบัญชีมากที่สุด สี่สิบเจ็ด ล้านบาท ความถี่เงินโอนต่อเดือนตั้งแต่ หนึ่งพัน ครั้งถึง สี่พัน ครั้ง เมื่อมีเงินโอนเข้าบัญชีเจ้าของบัญชีจะโอนเงินออกทันที